สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยังอยู่ในโหมดของเหรียญ10 บาท2สีอยู่นะเหรียญ10 บาท2สี นะครับใน เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับใน รัชสมัยรัชกาลที่ 9นะครับเป็นเหรียญวาระ10 บาท2สี ซึ่งมีมากมายเหลือเกิน น่าจะ60 กว่าวาระเพื่อนๆดูไปนะ เป็นเหรียญที่ ส่งคุณค่า น่าเก็บสะสม นะครับค่อยๆเก็บเหรียญพวกนี้นะครับราคาไม่แพงนะถ้าเมื่อไหร่มีคนมาบอกเป็นราคาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะไม่ใช่ ราคาอยู่หลัก10 บาทอยู่หลัก10หลักร้อยอยู่ไม่เกินนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่เขาบอกว่าซื้อขายใครต้องการใครจะเอาไปขายเขาเหรียญละแสนเหรียญละหมื่นไม่มีทางอะนะเขาหลอกเราเขาต้มเราผมก็พูดแล้วลักษณะการหลอกลวงการต้มเนี่ย ก็คุยกันไปคลิปก่อนแต่ใน EP นะครับ ช่วงระยะนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการใช้ชีวิต เพราะว่าสังคมมันน่าห่วงมากขึ้น เมื่อ EP ที่แล้วเราพูดถึงการกินเหล้ากันเห็นไหม ไม่มีการควบคุมไม่มีการดูแลกันใกล้ชิดเลยปล่อยแปะปะละเลยสนุกสนานกันถึงขนาด นะเด็กๆวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆเด็กที่เป็นเยาวชนคนไทยเราโอ้ยเยอะเต้นยองแยงยองแยงนะก็เพราะไอ้ความการที่เราไม่ควบคุมกันปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้มากไป ที่ผมเคยพูดก่อนหลายๆคลิปหน้าโน้นนะไอ้เรื่องประเทศเราเนี่ยมันแปลกอยู่ตรงหนึ่งละไอ้เทศกาลการกินเหล้าการงานมันเยอะมากเลย เยอะมากเลย นะแล้วก็ไอ้ประเภทเกณฑ์คนมาฟ้อนมาลำมาอะไรแม่ง นะ ผมว่ามันเยอะเกินอ่ะ จะทำอะไรถ้ามันเป็นประเพณีที่มันสืบทอดเจตนากันแล้วเนี่ยเอาพอสมควรพอ ไม่ใช่บอกว่ามันไม่ดีหรอกมันก็การสืบทอดในเรื่องของวัฒนธรรมมันดีอยู่แล้วแต่ก็อย่า ให้มันต้องไปเกณฑ์คนประชาชนเป็นโอ้โหทุกอำเภอทุกตำบลมาฟ้อนมาลำเป็นหมื่นเป็นพันเพื่อ อะไรอ่ะได้ประโยชน์มากมายอะไรไหมไม่มีอ่ะสิ้นเปลืองเลยเปล่าประโยชน์ไม่ได้สร้างให้คนมันฉลาดขึ้นเลย ไม่ได้ทำให้คนมันมีอาชีพที่ดีขึ้นเลย เอาเวลาที่มึงจะต้องไปเกณฑ์คนมาเยอะๆแล้วมาฟ้อนยั้งแยงย้องแยงแล้วจบ วันสองวันจบแต่มันเหนื่อยอ่ะ เสียเวลากว่าจะมาฟ้อนวันหนึ่งแม่งครึ่งชั่วโมงแต่มึงซ้อมกันเป็นเดือนอ่ะ ใช้งบประมาณใช้เงิน ใช้แรงงานคนแทนที่เขาจะไปทำอย่างอื่นให้มันเกิดประโยชน์คุณเอาอะไรที่ไปสอนให้มันรู้จักเป็นนักคิด ให้มันรู้จักเป็นนักวิเคราะห์ให้มันเกิดนะเรียนรู้ทางด้านบัญชีเรียนรู้เรียนเรื่องของการประกอบอาชีพที่มันถูกต้อง นะให้เขาหาวิธีในการที่จะ ออกกำลังกายรักษาสุขภาพตัวเอง ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้ไข้ หาเงินแล้วก็วางแผนการเงินของระบบ ครอบครัวให้เป็น รู้รับรู้จ่าย ให้เขารู้จักอบรมสั่งสอนบุตรหลานเขาให้ดีนะคุณไปดูในเรื่องคุณภาพของชีวิตมนุษย์ในเรื่องของยาเสพติดอะไรผมว่าดีกว่า นะ ดีกว่าคุณไปเกณฑ์คนแม่งมาฟ้อนมาลำทุกปีทุกเดือนทุกอะไรแม่งมีแต่เทศกาลมีแต่งานมีแต่อะไรทั้งนั้นเหมือนเมากันทั้งนั้นมอมเมา ทั้งนั้นที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ฟ้อนแล้ว ผมถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมาช่วยดลบันดาลอะไรให้คุณมากมายไหมไม่ใช่อะ การนับถือไม่ผิดนะครับประเพณีไม่ผิดครับ แต่การที่เราจะแสดงออก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อวิทยาการเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นะ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือขบวนให้มันทันสมัยตามยุคสมัยของโลกอะ โลกไปถึงดวงจันทร์มึงยังจะไปเดินไอ้ตามไดโนเสาร์อยู่อะ มันไม่ใช่อ่ะลองคิดดีๆนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายมันสิ่งเลวร้ายคือไอ้มนุษย์ที่มันเป็นคนกำหนด แล้วมึงจะต้องมาฟ้อนรำกันนะ7 อำเภอ8 อำเภอ1,000 ตำบล เกณฑ์คนมาฟ้อนมาลำมาแห่มาแห่นะไร้สาระผมว่าเปลืองงบประมาณโดยสิ้นเปลืองไม่มีประโยชน์ นะครับคิดใหม่ทำใหม่ผู้นำนะครับคิดใหม่ทำใหม่ การพัฒนาคนให้เขารู้จักคิดให้รู้จักการใช้ชีวิตให้มันถูกต้องตามยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป นั่นแหละคือผู้นำที่ดีผู้นำที่ถูกต้องสร้างคนให้มีคุณภาพ นะครับอย่ามาสร้างคนให้มันล้าหลังเต่าตุ่นไปเรื่อยเลย นะคิดแต่เรื่องสิ่งที่มันไม่เห็นเป็นจริงอ่ะอย่าไปเชื่อไปขอโน่นขอนี่ขอนั่น ไร้สาระ นะทำงานหาเงินดีกว่า ได้เงินนะครับโอเคเพื่อนๆมาดูเหรียญก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้า เหรียญนี้ก็ออกแบบได้สวยงามนะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์เห็นไหมครับ อันนี้คือรัชกาลที่6รัชกาลที่9เห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆดูดิ แต่ละวาระแต่ละ สตอรี่ที่ลงไปในเหรียญเนี่ยมันแหมมันสุดยอดนะเห็นไหม นี่ครบ90 ปีวชิระพยาบาลพูดถึงวชิระเพื่อนๆก็ต้องจำไอ้พื้นที่มันถนนมันยุบหน้าโรงพยาบาลวชิระ ไม่รู้เกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะนี่ครบ 90 ปีนะครับ เห็นไหมการออกแบบแล้วก็ตาสัญลักษณ์เพื่อนๆจำพิมพ์จำแบบจำหน้าจำตาไว้เหรียญลักษณะอย่างไงเวลาเราเรียงเราก็เรียงตามลำดับผมพยายามที่จะทำคลิปและเรียงลำดับของเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละปีแต่ละปีให้มันเป็นลำดับต้นๆไปเรื่อยๆอ่ะไล่มาถึงจะถึงปัจจุบันนะครับ นะโอเคเหรียญนี้ก็เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ